มาแล้วจ้า คลิปที่ 3 แล้วนะครับ keyword A to Z นะครับ มาหมวดตัว C นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามเพจครูเป็นต่อก็ติดตามไว้นะครับ แจก keyword กันทุกๆ 2-3 วันนะครับทุก 2-3 วัน แล้วก็ทุกสัปดาห์จะมีการแจก keyword หลักให้นะครับ ทุกๆสัปดาห์เดี๋ยวจะมีไลฟ์นะฮะมีไลฟ์เรื่อง keyword ส่วนใครอยากได้ keyword ที่ทำเงินได้ทำเงินดีผ่าน tier 10ทำเงินสร้างรายได้เป็นรายได้ที่ 2 รายได้ที่ 3 หรือแม้แต่อาชีพที่เป็นอาชีพหลักแบบผมนะครับ ไปที่คอร์ส Merch by Amazon Basic 101 นะครับ ในเพจครูเป็นต่อทักไปได้เลยนะครับ ในนั้นมีวิธีการสอนเรื่องการทำรายได้จากตลาด Merch by Amazon นะครับ หรือแม้แต่กระทั่งว่าหลักการนี้เอาไปใช้ทุกแพลตฟอร์มที่เป็น POD ได้นะครับ มาหมวดตัว C นะครับ ตัว C มีอะไรบ้างที่คิดออกก็คือcat มันก็ง่ายไปนะครับ อย่าบอกว่า keyword แมวอย่างเงี้ยมันง่ายไปมั้งเนาะดังนั้นมา วันนี้ครูเป็นต่อพามารู้จัก keyword นี้ครับ Keyword crayfish นะครับ crayfish โอ้โหมีความน่าสนใจว่า crayfish คืออะไร รู้จักกุ้ง crayfish ไหมครับ ในประเทศไทยมีกระแสอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ผมก็หนึ่งในนั้นนะครับหนึ่งในนั้นก่อนโควิด เลี้ยง crayfish นะฮะ crayfish มันคือกุ้งน้ำจืดนะครับ กุ้งน้ำจืดที่กระดองแข็งอะเปลือกมันแข็งหน่อยนะครับ ก็เหมือนกับเรียกอะไร lobster แต่ว่ามันอยู่ในน้ำจืด แต่ว่ามันไซส์เล็กกว่านิดนึงนะครับ เป็น มีช่วงหนึ่งผมเลี้ยงสวยงามนะครับ ก็ขยายพันธุ์ก็เจ๊งไปแล้วนะครับ ไม่งั้นก็ไม่ได้เป็นครูเป็นต่อสอน Merch by Amazon อย่างนี้แหละครับ เลี้ยงกุ้งไปแล้วนะครับ โอเค crayfish นะครับ มีความน่าสนใจโอ้โห หลายอย่างครับ อย่างตัวนี้นะฮะ crayfish ทำง่ายๆเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับเช็ค trademark ด้วยตัวเองด้วยนะครับ อย่าเชื่อผม 100% นะครับ ไปเช็คก่อนเผื่อติดนะฮะ ตอนผมบอกมันไม่ติด แต่ตอนทำจริงๆ อาจติดได้นะครับ ดังนั้นไปเช็คด้วยตัวเองด้วยนะครับย้ำย้ำ นะอ่ะ crayfish นะครับ crayfish crew นะครับ ตัวนี้ก็ มีความน่าสนใจอยู่นะครับเพิ่งลงปี 2022 เองนะครับเพิ่งลงเองนะครับ มีแรงขายออกแล้วเห็นไหม ทำไมต้องมาดูHelium 10 เพราะว่าเราจะเช็คได้ว่าเขาขายออกเมื่อไหร่ราคา range เขาอยู่ประมาณ 14.99 กำไรตัวละ 2 เหรียญนะขายออกเกือบทุกวันทุกวันทุกวันเห็นไหม ช่วงก่อนขายได้เลยนะครับ keyword พวกนี้เป็น keyword สาย evergreen นะครับสาย evergreen ดังนั้น seasonal trend ไปดูในคอร์สนะฮะใครยังไม่ได้ลงคอร์สไปลงนะฮะราคายังโปรอยู่นะครับ แค่1,590 บาทเองนะครับ อ่ะตัวแรกเห็นไหมเอาแบบไม่ได้ซับซ้อนเลยเอากุ้งมาแปะตัวหนึ่งเห็นไหม อ่ะตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ Craftfish Bro Master นะฮะก็ เป็นคำแปลก็ นักต้มกุ้ง <laughs> นักต้มกุ้งมืออาชีพอะไรเงี้ยเป็น master ในการต้มกุ้ง ต้มกุ้งอันนี้ก็เหมือนกันนะครับกลุ่ม ต้มกุ้งนะฮะกุ้ง crayfish นะฮะ ไม่ใช่ crayfish crayfish นะครับที่มันมีสองชื่อ crayfish ด้วย crayfish ด้วยนะครับ หรือจะทำแบบเรโทรก็ได้เห็นไหม crayfish ครับแต่เอามาเรียงกันแบบนี้โอ้อันนี้ถ้าเอาเข้าจริงนะทำใน Photoshop ง่ายมาก รูปกุ้งก็หาง่ายมากเอามาเรียงกันอย่างนี้ก็ง่ายมากนะครับ แรง300,000เนี่ยมาดูหน่อยสิเขาลงเลย2018นะ18 2018 19 20 21 22 4 ปี 4 ปีอ่ะสร้างรายได้ ตัวหนึ่งโอ้กำไร5เหรียญอ่ะ วันละ5เหรียญอ่ะตีง่ายๆวันละ5เหรียญ วันละ5เหรียญ10วันก็50เหรียญ30วันก็ 1,500 เหรียญตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสักถ้ามันเล่นอยู่ประมาณนี้นะอันนี้ตีไว้วันละตัวปกติมันไม่ใช่อย่างนี้หรอกแรง300,000เนี่ย ต่ำๆก็มีสัก 2-3 ตัวต่อวันอ่ะ ออกแบบง่ายอ่ะง่ายจนอยากทำเลยอ่ะ ง่ายเห็นปุ๊บ ทำดีไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องทำบ้างเดี๋ยวต้องทำบ้าง นะฮะเดี๋ยวต้องทำบ้างโอ้มีความน่าสนใจมากเลยอ่ะตัวนี้ นะครับแล้วก็เขาแบบแรงสูงสุดเขา หาดู all time ก่อน มันมีช่วงหนึ่งที่เขาขายไม่ได้นะแรง600,000โอ้ขายไม่ได้นอกนั้นต่ำเลยฮะต่ำเลย 2-3 แสนเลย เดี๋ยว แรงมันดูเวียงเวียงอ่ะ เดี๋ยวไม่ใช่สิอ๋ออันนี้มัน ต้องดูนี้อ๋อเดี๋ยว อ๋อแรง12 ล้านอ๋อมีช่วงก่อนนะเขาขาย ช่วงประมาณสักปี2019ขายไม่ค่อยได้หลังจากนั้นเขาขายได้ละ ขายได้ตัด แรงแบบโดดอะโดดสะใจเลยอะนะครับ หรือจะมาเป็นแบบนี้ everybody แต่ว่าใน keyword นี้เขาก็ยัง craft อยู่นะแต่หน้าเสื้อนี่อาจจะไม่ใช่แต่ว่ามันก็เป็นแนวเดียวกันนะครับ แรงก็ออกแบบง่ายอ่ะไอตัวนี้ออกแบบไม่ได้ซับซ้อนเลย นะครับไปหา keyword เพิ่มนี้เพิ่มเติมเข้ามา แรง170,000ลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ขอดูก่อน22 ปีมาแล้ว นะครับก็ยังขายได้อยู่เนี่ยมันมุมมองนะถ้ามุมมองผมเนี่ยถามว่าเป็น passive ได้ไหมมันเป็น passive ได้นะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะครับ ถ้าถามผมว่ามันเป็น passive ได้โอ้โหผมบอกเลย Merch เนี่ย ตัวทำ passive สำหรับผมเลยนะ เอาจริงๆผมไม่ทำงานมาเป็นปีช่วงโควิดอะนอยกับโควิดมา 2-3 ปีอย่างเงี้ยผมก็ได้สร้างรายได้ของผมอยู่นะไม่ได้เดือดร้อนอะครอบครัวผมไม่เดือดร้อนเลยอะ ถามว่ามันยังทรงตัวอะไรระดับนั้นไหมแทบผมเรียกว่าทรงตัวเลยนะ ถ้าผมไม่ทำอะไรผมก็ยังทำเงินกับมันได้อยู่นะสำหรับตลาด Merch นะครับไม่ต้องยิง ad ด้วยผมก็พูดตรงๆผมไม่ยิง ad นะครับ ถามว่าทำไมไม่ยิง ad เพราะว่า ไม่เปลืองตังค์นะครับไม่ชอบเปลืองตังค์นะฮะ ตราบใดที่เราทำงานแล้วขายเองไม่ได้อะ ยิง ad ยังไงก็พูดตรงๆแล้ว ก็ขายไม่ได้หรอก นะครับสู้ทำงานให้มีคุณภาพแล้วขายให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปยิง ad ทีหลังอ่ะอันนั้นค่อย นั้นจะ work กว่านะครับอันนั้นจะ work กว่า เดี๋ยวจะยาวไปนะ crayfish นะครับ crayfish กุ้งน้ำจืดชนิดหนึ่งนะครับแพร่ มากมายในอเมริกานะครับดังนั้น ลองเอาไปทำดูอุ้ยแบบไม่ได้ยากนะครับโอเคนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ